สวัสดีครับ เทคที่ 3 แล้วโทรศัพท์มันร้อนนะ พยายามจะเอาสั้นๆ แต่อยากให้กระชับและก็เข้าใจนะครับสำหรับ MTX ที่ในคอมเมนต์ บอกว่าเครื่องไม่แรงนะครับ เครื่องมันไม่แรงนะครับ เครื่องไม่แรงแล้วก็ ไม่ใช่ว่าอยากจะแรงนะครับ แต่ว่าโดยมันไม่เหมาะสมนะครับ มันไม่เหมาะมันมีปัญหาเอาง่ายๆว่าเครื่องมีปัญหาว่ามันไม่แรงนะครับMTX มันเป็นรถเก่านะครับ ต้องเข้าใจว่าเป็นรถเก่า รถเก่าทีนี้อยากถามว่ารถที่มาถึงมือเราเนี่ย คุณได้ทำเองไหมหรือว่ามาจากเขานะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งที่เราต้องตั้งคำถามนะครับสำหรับเจ้าของรถเจ้าของคอมเมนต์นะครับ ทีนี้อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังหรือว่ามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่ได้อยู่หน้างานนะครับ MTX มันเป็นรถเก่านะครับ มันเป็นรถเก่าแล้วผมจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่วนของเครื่องยนต์ ส่วนที่ 2 คือส่วนของระบบไฟ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องเก่านะครับ มันเป็นเครื่องเก่าที่มาจากคนอื่น หรือว่า มาจากไหนไม่ทราบ แต่ถ้าเราทำเองไม่มีปัญหาเราทราบเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าว่ามาจากคนอื่นเนี่ยเราจะไม่รู้เครื่องยนต์นะครับ MTX เนี่ยมันเป็นเรื่องของ เครื่องระบบหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีวาล์วนะครับ MTX เครื่องถ้าเครื่องคุณสมบูรณ์นะครับไม่100%หรอกเอาแค่ สูบแหวนไม่หลวม1เลย สูบแหวนไม่หลวม2นะครับ2เลยนี่สำคัญนะครับ2ซีลข้างข้อรั่วไหมซีลข้างข้อรั่ว 1 รถอาจจะไม่มีแรงหรือแรงน้อยลดน้อยลง 2 สตาร์ทติดยากครับ นะซีลข้างข้อรั่วไหม แล้วก็ประการที่2MTX เนี่ย มันมีระบบ วาล์ว เห็นไหมครับ มันมีระบบวาล์วอย่ามองแต่ตัวนี้นะ ตัวนี้คือใบวาล์วนะ ให้นึกถึงตัวนี้ด้วย ตัวนี้คือตัวกักไอเสียนะครับ ไอเสียมากๆ มันจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ มาดู ระบบวาล์วของคุณวาล์วตายไหมใบวาล์วค้างไหมมันเปิดอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้ามันเปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยรถคุณจะไม่แรงต้นนะครับ พอแรงปลายเนี่ยมันจะได้แต่แรงต้นคุณจะไม่ได้นะครับ แรงต้นไม่ได้เพราะวาล์วมันไม่เล่นให้นะครับ ลองเช็คดูวิธีเช็คก็เอามือดันไว้ หรือว่าเขาไม่มียางอย่างนี้ก็เร่งดูว่ามันวิ่งเข้าวิ่งออกไหมนะครับ ถ้ามันไม่วิ่งเข้าวิ่งออกเปิดออกมาดูครับว่าใบวาล์วยังอยู่ไหมหรือวาล์วตายไหมหรือระบบวาล์วยังใช้งานได้ไหมนะครับ ระบบวาล์ว2ตัวกักไอเสียครับ ตัวกักไอเสียเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีหลอดกระดาษอยู่นะครับ ถ้ามันไม่มีหลอดกระดาษนะครับ ถ้ามันไม่มีหลอดกระดาษมันก็จะโล่งถูกไหมครับมันก็จะโล่งพอมันโล่งเสร็จไอเสียมันก็จะวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ มันจะวิ่งขึ้นมาเลย มันก็อาจจะมีผล แต่ในเนี้ยมันจะมีหลอดกระดาษ ถ้าว่าจะให้มันโล่งซะเลยไม่มีหลอดกระดาษควรจะอุดดีกว่านะ ผมแนะนำว่าให้อุดดีกว่านะครับ นี่คือระบบของเครื่องยนต์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูว่า ระบบอื่นๆเรารั่วไหมเนี่ยตามคอลีดเรารั่วไหม คาบูเราตรงรุ่นไหมเราอุดทุกรูหรือเปล่านะครับนมหนูเราใช้ตรง ใช้เหมาะสมหรือยังนมหนูอากาศนมหนูเดินเบานมหนูน้ำนมเนี่ยนมหนูนมหนูน้ำมันเนี่ยเราเซตมันโอเคแล้วไหมนะครับนี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับส่วนของเครื่องยนต์นะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรองอากาศคงไม่มีผลมากเท่าไหร่มีแต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่เราเปลือยได้แต่ว่าเนี่ยหลักๆเอาอย่างนี้ก่อนในระบบของเครื่องยนต์นะครับผมแนะนำว่าหรือว่าเล่าให้ฟังว่าลองดูอย่างนี้ก่อนนะครับทีนี้พอพ้นจากระบบเครื่องยนต์ต่อไปก็เป็นระบบไฟซึ่งเราได้มาเนี่ย MTX เนี่ยเราไม่รู้ว่าไฟเขาต่อเขาเดินมายังไงนะฮะแต่ถ้าเราเดินเองโอเค ถึงเราเดินเองก็ระบบไฟอยากจะบอกว่า เมื่อรถเราเดินเบาเนี่ย ถ้าเกิดมันช็อตถูกไหมครับ ไฟมันไม่แรงเนี่ยไฟมันหายไปหรือมันถูกลดทอนไปเนี่ยมันก็จะทำให้รถเรา ไม่มีแรงไปด้วยนะครับไม่มีแรงไปด้วยพอเราวิ่งรอบจัดๆหรือว่าเร่งเครื่องขึ้นสูงๆไฟมันผ่านลงกาวแล้วมันก็มีมาเยอะมันก็เข้าไปเลี้ยงเครื่องยนต์เราได้นะครับนั่นคือระบบไฟนะครับดูว่าไฟรั่วไหมนะครับไฟรั่วหรือเปล่านะครับระบบไฟรั่วไหมนะครับเราเดินสายไฟถูกไหมวิธีแก้ไขหรือตรวจสอบง่ายที่สุด ทำให้เป็นระบบ3สายก่อนนะครับทำไฟให้เป็นระบบ3สายนะครับลองดูเทสดูระบบไฟนะครับนี่คือไฟนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายส่วนที่3ก็คือเป็นส่วนของระบบน้ำมันนะครับระบบน้ำมันก็คือเราผสม 2T มากไปไหมนะครับเราผสม 2T มากไปไหมอย่าลืมนะครับว่า 2T ไม่ได้เผาไหม้นะครับไม่ได้เผาไหม้ทั้งหมดนะนิดหน่อยไม่ได้เผาไหม้เป็นส่วนใหญ่นะครับมันจะออกมาเป็นควันถ้ามันมากไปเนี่ย มัน 2T ในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมากไปรถจะสตาร์ทติดยากนะครับรถจะสตาร์ทติดยากนะครับแล้วก็จะอืดนะครับแล้วจะอืดทีเนี้ยมันจะดีขึ้นเมื่อเครื่องยนต์เราร้อนขึ้นนะครับพอเครื่องยนต์เราร้อนขึ้นระบบขับดันน้ำมัน 2T ออกมามันจะดีขึ้นถูกไหมฮะมันจะไหม้เชื้อเพลิงเร็วขึ้นมันจะดันออกมาเยอะขึ้นควันก็จะขโมงโฉงเฉงนะครับว่า 2T เราเยอะไหมถ้าเยอะมันจะอืดครับลองลดปริมาณ 2T ลงนะครับลดลงนะครับลดลงถ้า มีปัญหาหรือว่ามีผลกับ 2T ก็คือเราลดปริมาณลงแล้วมันดีขึ้นก็โอเคไปนะครับนั่นคือระบบน้ำมันนะ มันก็จะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้มีประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงขอเพิ่มในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ อยากให้เช็คดูว่าระบบไฟคุณอะ ระบบไฟคุณนี้เป็นไฟเดิมไหมเป็นไฟเดิมหรือว่าเขาแปลงไฟมาแล้วนะครับแปลงไฟมาแล้วก็คือแปลงจาก AC CDI ไปเป็น DC CDI หรือว่า ระบบไฟเป็นแปลงจาก AC ของเดิมไปเป็น AC แบบ Single Coil ของ Coil Splitter หรือเปล่านะครับถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยถ้าเครื่องยนต์คุณโอเคระบบน้ำมันคุณโอเคระบบไฟคุณโอเค ลองเปลี่ยนคอย Sprinter ดูคอย single coil นะครับตัว single coil เขาเนี่ยตัว single coil เขาเนี่ยของแท้ของเทียมมันจะไม่เหมือนกันนะครับระบบวิธีการจ่ายไฟหรือว่ารูปแบบการจ่ายไฟเนี่ยไฟมันจะแรงต่างกันนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไฟ Sprinter เนี่ยแรงมากนะครับแรงมากถ้าใครตั้งจานไฟไม่ได้เนี่ย รถมีถอยหลังครับประมาณนี้ครับฝากไว้สั้นๆแนะนำไว้สั้นๆเล่าให้ฟังไว้สั้นๆนะยาวกว่านี้ก็คงจะยากหน่อยผมไม่ได้รื้อให้ดูแล้วก็อยู่หน้างานลองไปตรวจสอบตามลำดับที่ผมว่ามานะครับเผื่อจะเจอปัญหานะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเจอปัญหาจะได้แก้ไขแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเพิ่มเติมท่อไอเสียตันก็มีผลนะครับท่อไอเสียตันก็มีผลนะลองเช็คดูของพวกนี้นะครับได้ผลยังไงเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ยังติดตามครับผม